One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้กุศคนนะจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะทักทายกันวันพุธค่ะด้วยผลไม้นี้แล้วกันค่ะเมื่อวานตลาดนัดวันอังคารนะคะตลาดนัดไม่ใหญ่มาก ครึ่งลานกลางเมืองได้ค่ะส่วนมากไปตลาดนัดแต่ละทีก็จะได้พวกปลาพวกผักสดพวกผลไม้แหละเป็นหลักนะคะมาไว้กินไว้อยากว่ากันไปค่ะวันนี้ ฝนฟ้าอากาศไม่ค่อยดีนะครับฝนตกตั้งแต่เช้าเพิ่งหยุดไปนิดๆเองนะครับแต่ตกก็ช่วงหนึ่งก็หนักหน่อยนึงอยู่ค่ะแต่ไม่เหมือนฝนทางบ้านเราทางเมืองไทยตกทีหนึ่งถ้าเป็นชั่วโมงก็คือ หนักเป็นชั่วโมงก็มีนะคะแต่ที่นี่ไม่เคยเห็น ธรรมดาช่วงนี้ฤดูหัวเลี้ยวหัวต่อจากฤดูหนาวจะไปฤดูร้อน จะฝน เรื่อยๆนะคะอาทิตย์หนึ่งจะหลายวันเลยทีเดียวแต่ปีนี้ถือว่าแห้งแล้งเหมือนกันนะครับฝั่งทางนี้ฝั่งทางเบลเยียมด้วย ทางบ้านเพื่อนที่ไปเยี่ยมเขาเขาก็บ่นเหมือนกันค่ะว่า ธรรมชาติทำไมมันแห้งมันแล้งจังเลยปีนี้นะคะแต่โชคดีว่าวันนี้ตั้งแต่เช้ามา ตกตลอดเอาต้นไม้เอ่ยดอกไม้เอ่ยจะได้สวยๆจะได้งามๆเถอะก่อนที่แสงแดดจะมาอีกสักรอบสองรอบนะคะ ช่วงหนึ่งก็ พออากาศร้อนขึ้นมาโตโต้ก็ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่นะคะตอนนี้อากาศลงมาเย็นอีก หลายวันติดต่อกันแล้วห้าหกวันแล้วค่ะหวังว่าอาทิตย์หน้าไปอากาศจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว ร้อนขึ้นทีเถอะอยากจะตากแดดอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทางบ้านเราตอนนี้ก็เห็นข่าวสารบ้านเมืองต่างๆหลากหลายเรื่องราวนะคะ แล้วก็เรื่องฝนฟ้าอากาศเหมือนกันนะคะน้ำท่วมทางเหนือทางอะไรอีกแล้วค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะระมัดระวังกันด้วยนะคะอันตรายต่างๆสิ่งที่เรา อะไรนะคะ ที่เรายั้งไว้ไม่ได้ยับยั้งไว้ไม่ได้ก็คือดินฟ้าอากาศนี่แหละค่ะธรรมชาตินะคะ วันนี้มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะทางไอ้ แฟนเพจเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์ก็ยังมีคนติดตามอยู่สามร้อย สี่ร้อยคนได้มั้งคะโตโต้เขาเปิดเพจไว้ก็ไม่ได้เช็คทุกวันหรอกค่ะก็เปิดไว้เผื่อแฟนคลับ เอฟ ซี อยากคุยด้วยเขาก็ส่งข้อความมาถามเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ แล้วก็ทางต่อต่อด้วยนะคะคนก็ส่งข้อความมาเยอะเหลือเกินก่อนอื่นบอกเลยนะคะว่าไม่ ไม่ได้รับจ้างหรือว่าไม่ได้ หาผัวฝรั่งแฟนฝรั่งให้ใครนะคะแต่ข้อความมาเยอะโตโต้เห็นหลังมาเยอะนะคะหาแฟนฝรั่งให้หน่อยที่ติดต่อแบบนั้นเอาแบบนี้สารพัดโตโต้บอกย้ำอีกครั้งนะคะไม่ได้ รับหน้าที่ติดต่อสามีฝรั่งหาผัวฝรั่งให้ใครไม่ได้หาให้นะคะใครอยากได้ผัวไทยผัวฝรั่งผัวนิโกผัวประเทศไหนหากันเอาเองค่ะ มันไม่ใช่อาหารการกินพอที่จะหาให้กันได้ ติดต่อบางครั้งติดต่อได้อยู่ค่ะพอคุยกันไม่รู้เรื่องตอนฝรั่งคุยกับโตโต้ฝรั่งก็จะคุยกับเราดีแต่พอผ่านไปถึงคนที่สามที่สี่หรือว่าให้คุยกันเองนานไปมันก็อย่างว่าละค่ะ เราก็ไม่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่งทางนี้เราก็การันตีอะไรไม่ได้ถึงจะรู้จักกันอะไรก็ช่างแต่พอเขาติดต่อสื่อสารกับคุณคุณก็ต้องคุยกันเอาเองหว่านล้อมเขาเองเสน่ห์ยาแฝกอะไรก็หว่านออกไปเองนะคะถ้าอยากได้ผัวฝรั่งแต่ก็ต้องอดทนค่ะ เรื่องที่จะคุยวันนี้ก็ ลูกสาวคนหนึ่งนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี โตโต้ละค่ะส่งข้อความมาคุยหลากหลายเรื่องราวมากก็ถามบ้างอะไรบ้างอันไหนโตโต้ตอบได้ช่วยได้อะไรบ้างแนะนำได้ก็จะแนะนำไปเท่าที่ตัวเอง มีประสบการณ์ที่ผ่านมาแต่เรื่องถ้าเป็นหลากหลายเรื่องราวที่ยังไม่ได้คุยก็ถ้าเป็นเรื่องตามตัวบทกฎหมายแบบนู้นแบบนี้จริงๆโตโต้ก็ไม่ได้เจาะลึกมากไม่ได้ศึกษากฎหมาย แน่นแฟ้น กฎหมายลึกๆของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ทางนี้ก็ไม่ได้ศึกษาเต็มที่เราก็แนะนำมากไม่ได้สำหรับพวกที่เกี่ยวกับเรื่องทนงทนายขึ้นโรงขึ้นศาลมีปัญหากับสามีสามีตายพวกนี้แต่โตโต้ก็จะพูดให้ฟังได้เท่าที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาหรือว่าจากพี่จากคนที่รู้จักพอเราได้ความรู้ตรงนั้นตรงนี้เราก็จะถ่ายทอดได้ถ้าเราไม่รู้แน่ใจเราก็ไม่อยากจะไปคุย มากหรือว่ายืนยันอะไรออกไปมันจะผิดตัวบทกฎหมายบ้านเขาก็ว่าได้แต่ในคลิปต่อไปก็จะคุยให้ฟังนะคะวันนี้คุยถึงลูกสาวคนนี้ก่อนค่ะแฟนคลับโตโต้เองนี่แหละค่ะ บางเรื่องอันไหนปรึกษาได้ก็ได้นะคะไหนแนะนำได้ก็ได้แต่อันไหนแนะนำไม่ได้ก็จะบอกว่าไม่ได้หรอกค่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันก็จะบอกไปประมาณนี้แต่ก็อย่าโกรธกันเลยนะคะ ลูกสาวถามโตโต้ว่า คุณแม่หนูคบกับฝรั่งคนไหนหนูก็ไม่แน่ใจอยากจะพาคนนั้นไปบ้านอยากจะพาคนนี้ไปบ้านหนูก็ไม่แน่ใจไม่รู้จะทำยังไงดีอยากให้เขา รักเข้าใจไว้ใจเรา จะให้หนูพา ฝรั่งไปบ้านได้เมื่อไหร่ประมาณไหนเขาก็จะถามโตโต้มาคำนี้โตโต้ก็เลยบอกว่าตอนที่พูดถึงตอนที่ตัวเองคบฝรั่งเปิดใจหาแฟนฝรั่ง ตั้งแต่มุ่งมั่นออกจากกรุงเทพไปไปอยู่พัทยา งานอะไรเราก็ค่อยทำไปนะคะพอเริ่มได้คบกับฝรั่งคบกับต่างชาติ โตโต้พาไปบ้านเกือบทุกคนก็ว่าได้นะคะ ไม่ได้สวยนะคะแต่ผู้ชายก็มารุมเป็นบางช่วงนะคะสำหรับตอนนั้นยังสาวอยู่นะคะตอนนี้ก็ใส่หมวกนิดนึงบางคนก็ทักเหมือนกันนะครับทำไมชอบใส่หมวก character ของแต่ละคนแตกต่างกันแล้วอีกอย่างหนึ่งพูดตรงๆผมโตโต้ก็บางใกล้จะหัวล้านแล้วเราก็เลย ใส่ไว้ดีกว่านะคะมันก็เป็น character ของเราด้วยเราชอบใส่ด้วยนะคะออกข้างนอกก็จะใส่ตลอดหมวกแก๊ปก็จะมีสารพัดสีเลยทีเดียวก็พูดเรื่องหมวกนิดนึงนะคะ สำหรับโตโต้เองตอนที่คบกับฝรั่งโตโต้ก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าคนไหนมันจะมาจริงใจกับเราจะมา สร้างอนาคตอนางอกับเราจะมารักเราจริงๆแต่เราก็ต้องค่อยเรียนรู้ไปเรียนรู้ไปแล้ว และส่วนตัวเองก็อยากให้เขาเห็นเห็นความจริงใจของเรา โตโต้พาฝรั่งไปบ้านห้าคนหกกับแฟนคนปัจจุบันนะคะ อังกฤษด้วยเยอรมันสองคนสามคนฮอลแลนด์อีกสองคน ก็พาเขาไป เราก็คิดว่าคนไหนก็จะอาจจะดีแหละนะเขาเห็นบ้านเราเห็นพ่อแม่พี่น้องเราก็อยากจะเปิดเผยแต่ในนามที่ตัวตัวตัวเองเป็นแบบนี้นะคะตัวเองเพศสภาพแบบนี้เป็น ลักษณะนี้มันก็อาจจะไม่เหมือนน้องผู้หญิงน้องผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเขาพาคนนู้นไปคนนี้ไปคนก็จะมองเขาก็ความคิดนะคะถึงโลกมันจะเปิดขนาดไหนแต่ความคิดเพื่อนบ้งเพื่อนบ้านสิ่งแวดล้อมของเขามันไม่เหมือนเราอย่างโตโต้เองในหมู่บ้งหมู่บ้านนะคะพาฝรั่งคนไหนไปเรายังใช้คำว่าเพื่อนได้เพราะว่าเราผู้ชายกับผู้ชายไปด้วยกันแต่สำหรับผู้หญิงพาไปคนนู้นทีคนนี้ที เขาก็คิดเพราะว่าบางคนก็วงศาคณาญาติใหญ่บางคนก็หน้าบางบางคนที่ได้ยินคำพูดชาวบ้านน้ำหูน้ำตาไหลมันก็มีเพราะว่าภูมิต้านทานของแต่ละคนแล้วก็การ กำเนิดเกิดมาของแต่ละคนแต่ละที่มันแตกต่างกันแต่โตโต้บอกเลยว่าโตโต้พาไป แทบทุกคน ให้เขาเห็นการเป็นการอยู่เห็นพี่เห็นน้องเพราะว่าหนึ่งถ้าฝรั่งเขาเสนอเขาอยากเห็นพาท่านไปพบครอบครัวเธอหน่อยสิฉันอยากเห็นต่างจังหวัดบ้าง ไปเมืองไทยทีไรฉันเห็นแต่กรุงเทพพัทยาภูเก็ตเห็นแต่สมุยเห็นแต่เชียงใหม่เอ่ยอะไรเอ่ยเห็นแต่สถานที่ท่องเที่ยวฉันอยากจะออกต่างจังหวัดเล็กๆบ้างอะไรบ้างอย่างโตโต้เองอยู่ร้อยเอ็ดนะคะ โตโต้ก็พาไปตอนนั้นกำลังสร้างบ้านแต่ตอนนั้นก็อยู่กับ ไอ้พ่อใหญ่เก่าอยู่นะคะตอนนั้นแกก็ครึ่งปีไทยครึ่งปีฮอลแลนด์ แล้วโตโต้ก็ลองก็ พูดก็พูดเถอะเราไม่ได้สวยแต่เราก็เจ้าชู้นิดนึงแล้วกันนะคะก็คบกับ ฝรั่งทางเยอรมันไว้เขาก็อยากไปบ้านเราก็ แต่ก่อนสมัยก่อนโตโต้เองก็ออนไลน์นะคะในโลกออนไลน์ก็จะทำเหมือนเกไกด์นะคะเป็นไกด์ด้วยพาเที่ยวพากินพาไปในตัวเหนือล่องใต้อะไรอย่างนี้ก็ ก็ส่วนหนึ่งเขาก็ดูแลเราดีนะคะ take care เราเราก็พาเขาไปบ้าน พอบ้านกำลังสร้างฝรั่งคนนี้มันเห็นมันก็บอกโอ้ฉันช่วยค่าประตูเธอค่าหน้าต่างเธอค่านู่นค่านี่เธอแต่ละคนก็ได้เสริมเติมกันไป บ้านโตโต้ที่สร้างเสร็จบางครั้งอยากจะตั้งชื่อว่าบ้านร่วมใจนะคะหรือว่าบ้านผู้ชายร่วมกันสร้างก็ว่าได้นะคะแล้วเงินตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะคะแต่เงินแฟนเก่าพ่อใหญ่เก่าที่ส่วนเยอะนะคะคนอื่นก็ไปเห็น เราก็เปิดเผยไปอะไรไปนะคะเราก็อยากให้เขาเห็นว่าเรามีความจริงใจให้เขา อยู่นะเพราะว่าพาเขาไปเห็นบ้านเห็นพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างนี้ ไปไปมาก็ถ้าไม่ได้ใช่ไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกันไม่ได้จะมามาเป็นฟงเป็นแฟนถ้าเขาไม่จริงใจกับเราถึงเวลาเขาก็ออกไปเองค่ะแต่ถ้าเราไม่คิดมากนะคะเพราะว่าการคบกันการเป็นฟงเป็นแฟนกันทุกวันนี้ไม่ว่าจะไทยหรือเทศ ถ้าไม่คิดไปถึงเรื่องเซ็กเรื่อง ต้องเสียตัวให้กันนะครับเพราะยุคสมัยนี้ทุกคนมันก็เท่าเทียมกันบางคนก็อยู่กันห้าปีสิบปีถึงแต่งงานก็มีเรียนรู้กันไปเพราะว่าจะรีบแต่งงานเหมือนสมัยพ่อสมัยปู่ย่าตายายเรามันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ สารพัดคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราเราก็ดูดีๆแล้วกันค่ะจะเป็นต่างชาติหรือเป็นประเทศไหนก็ช่างโตโต้ก็จะบอกประมาณนี้ว่าสำหรับพี่เองพี่ก็พาไปแทบทุกคนเพราะว่าหนึ่งเราไม่รู้ว่าคนไหนมันจะมาลักษณะไหนจะคบกับเรานานไหมพอถึงเวลาหนึ่งมันหลุดไปก็ช่างมันเราก็จะไม่อะไรอาวรณ์เท่าไหร่เพราะว่ามันอาจจะเข้ามาแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเราก็คิดอย่างนี้นะครับพอคนที่จะมาเป็นแฟนเราก็เหมือนแฟนคนปัจจุบันเขาก็จะค่อยปูทางปูอนาคตพูดออกมาวางแผนวางแผนออกมา นั่นแหละค่ะถึงจะเป็นชีวิต คู่ของเราจริงๆนะคะก็แนะนำได้เท่านี้นะคะสำหรับตัวเองก็ไม่ได้อายอะไรนะครับไปบ้านที ถึงบางครั้งตอนนู้นเขาก็แซวกันอยู่ค่ะสิบกว่าปีที่แล้วโอ้ยอีนู่นก็เดี๋ยวก็พาอีนั่นมาเดี๋ยวพาไอ้คนนี้มาอะไรมาแต่เรายังอ้างว่าเป็นเพื่อนได้นะคะแต่ลึกๆคนก็คงต้องรู้อยู่ค่ะเพราะเราสวยขนาดนี้นะคะควงผู้ชายไปไม่ซ้ำหน้า แต่ดวงของคนเรามันไม่เหมือนกันบางคนคบคนเดียวเจอฝรั่งคนเดียวได้เป็นฟงได้เป็นแฟนเลี้ยงดูปูเสีย แล้วก็เข้าใจกันเป็นคู่สามีภรรยาเลยมันก็มีนะคะแต่มันก็ส่วนน้อย ส่วนมากลองผิดลองถูกไปบางคนคบเป็นปีๆสิบปียี่สิบปีก็ยังไม่ได้มาเป็นแฟนก็มีนะคะถ้าเราให้โอกาสตัวเองถ้าเราจะเดินสายฝอแล้ว ความอายของเราก็ทิ้งไปแล้วกันค่ะหาความด้านเขาไว้นะคะอายในสิ่งที่ควรอายแล้วกัน คนที่ปากดีพูดดีกอกหูเรามาหรือว่าว่าเราคำนู้นคำนี้อย่าไปใส่จิตใส่ใจมากตอนลำบากหน้าไหนก็ไม่มาเหลียวแลเรานะคะสลึงหนึ่งบาทหนึ่งก็ไม่ได้ยื่นหรอกนะมีแต่เราเองนะคะหาถึงจะได้กินได้ใช้ทุกวันนี้นั่นแหละค่ะคำแนะนำก็คือคำนี้แหละค่ะเราลองผิดลองถูกใครอยากไปก็พาเขาไปแต่เราก็ทำเต็มที่แล้วกันถ้าเขาจะไม่ใช่คู่ครองของเราเดี๋ยวสักวันเขาก็ถอยออกไปเองอะไรเองไปโดยปริยายนะคะให้โอกาสตัวเองแล้วกันวันนี้มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ะขอบคุณและสวัสดีนะคะ